สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราตัวแทนจากร้าน M-Made นะคะ วันนี้พวกเราจะมาส่งสาร Happy Birthday ให้กับคุณจอยนะคะ ก็ยังไงลองรับชมดูนะคะ
เอาเป็นใสดีกว่าครับ
ใสก็มีใสธรรมดากับใสลดรอย
ครับผม เอาใส่รถลอยครับ
ใส่ลดรอยก็สองร้อย
แล้วนี่รถตีนกายด้วยครับ เอาไม่รถใช่ไหมครับลดราคาไหมครับ อ๋อ แป๊บเดียวเลยใช่ไหมพี่ครับ ครับผม
มาทำอะไร
ติดฟิล์มมาบอกแล้วไง
แล้วเมื่อวานทำไมโทรไปแล้วไม่รับอ่ะ
ทำงานอยู
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
่ แล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่เนี่ย
ก็ติด จี พี เอส ไว้ก็ติด จี พี เอส ไว้แล้วถ้าไม่มีจะรู้ป่ะว่าอยู่เนี่ย
ตามขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เราจะให้ทำยังไงโทรไปก็ไม่รับก็จะให้ทำยังไง
เมื่อวานโทรศัพท์ไม่อยู่กับตัวทำงาน
พูดกี่ทีก็บอกว่าโทรศัพท์ไม่อยู่ที่ตัวบ้างอะเดี๋ยวฝากไปที่เพื่อนมั่งเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ในรถมั่งอะจะมีโทรศัพท์ไว้ทำไมวะทิ้งทิ้งไปก็ได้มั้ง
เอาทิ้งได้ปะล่ะ ติดอยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวทิ้ง เสร็จก่อน
ก็แล้วทำไมหนูโทรไปหาพี่หนูทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เคยรับโทรศัพท์บางทีพี่ก็รับบ้างไม่รับบ้างอะ
ใครเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เพื่อนไงที่เราเล่าให้ฟังอะ
ผมควรถามปะวะ
เอา
ใคร
ไอ้พี่เราที่เราเล่าให้เธอฟังไง
พี่อะไรฉันเป็นผัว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 เธอนะ
อันนี้แฟนผม
อ้าว
ผมคบกันตอนไหนเพื่อใคร เดี๋ยวก่อนคบกัน
ไอ้เหี้ย อย่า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 มาแตะตัวผมอย่า
มีปืนมีมีดมีเหี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าทะเลาะกัน
พี่เซอร์พี่เซอร์
เฮ้ย
ใน วันนี้เป็น วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรให้เธอ นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอ ได้เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอโปรดจงโชคดี แต่ฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอพรจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอ ให้เจอแต่สิ่งดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอโปรดจงโชคดี
ตอนนี้ก็ได้เวลาเซอร์ไพรส์ วันเกิดแล้ว โดยการนำเค้ก Happy Birthday ไป ให้กับ เป้าหมายของเรา ตามมาครับ Happy Birthday นะครับ
เมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี เอายังไงคะ
โอเคครับผมวันนี้เราก็มอบเค้กกันแล้วครับ
โอเค
ครับสุขสันต์วันเกิดครับ
มีจะสั้นอะไร
ขอให้มีความสุข ขอให้รวย ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้
โอ้โหนี่จ้างมาแพงนะคนนี้ แล้วก็
มาเนี่ยแบบ
ครับ มาร้านเค้ก